เดี๋ยวคาบนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของลำดับเลขคณิตนะ ลำดับเลขคณิตคืออะไร ลำดับเลขคณิตก็คือลำดับซึ่งมีผลต่างที่ได้จากการนำพจน์ที่ n บวก1ลบด้วยพจน์ที่ n เป็นค่าคงตัวที่เท่ากันสำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n และเรียกค่าคงตัวที่เป็นผลต่างนี้ว่าผลต่างร่วม เพราะนั้นเวลาเรามองแบบเนี้ย เรามองนิยามแบบเนี้ยมันมองค่อนข้างยาก วิธีการทำให้เรามองง่ายอันไหนนักเรียนไปสังเกตนะตรงแถบข้อความสีฟ้าเนี่ย เขาบอกว่ากำหนดลำดับ a1 a2 a3 จนกระทั่งถึง an ถ้าให้ลำดับเนี้ยเป็นลำดับเลขคณิต มันจะเป็นลำดับเลขคณิตได้ เมื่อมันมีค่าคงตัวที่เท่ากัน ค่าคงตัวตรงนี้ เขาแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว d ตัวเล็ก โดยค่าคงตัวนี้หาจาก a n บวก1ลบด้วย an หรือเวลาเขาคนส่วนใหญ่เขาจำยังไงให้ง่าย หาค่าผลต่างร่วม เอาตัวหลังลบตัวหน้า ตัวหลังลบตัวหน้า ตัวหลังลบตัวหน้า ต้องมีค่าเท่ากันเสมอ นะเอาหลังลบหน้าจะมีค่าเท่ากัน และตัวเนี้ยแทนด้วยตัว d เรียกว่าผลต่างร่วม อันนี้เอาคร่าวๆนะ เดี๋ยวไปดูวิธีการนำไปใช้ มันจะง่ายขึ้น เช่นอันนี้บอกว่า เขากำหนด 5 ลำดับ 5 10 15 20 25 อยากรู้ว่าเป็น ลำดับเลขคณิตไหม เมื่อกี้บอกว่าหา d เอาตัวหลังลบตัวหน้าใช่ไหม นี่ 10 ลบ 5 ได้เท่าไหร่ ได้ 5 หาตัวเดียวมันยังพิสูจน์ไม่ได้ ลองหาสัก 2-3 ตัวนะ ตัวที่ 2 15 ลบ 10 ก็ได้เท่าไหร่ ก็ได้ 5 ตัวที่ 3 20 ลบ 15 ก็ยังได้ 5 หา 3 ตัวพอ เพราะนั้นเมื่อเท่ากันได้ 5 หมดเลยก็เป็นลำดับเลขคณิต ข้อที่ 2 บอกว่าลำดับ 5 3 1 ลบ 1 แล้วก็ลบ 3 ตัวแรกเอาอะไรลบกัน เอา 3 ลบกับ 5 3 ลบ 5 ได้เท่ากับลบ 2 ใช่ไหม ตัวที่ 2 เอา 1 1 ไปลบ 3 ก็มีค่าเป็น ลบ 2 ตัวที่ 3 คือ อันนี้ ลบ 1 ลบ 1 ก็ได้ลบ 2 เพราะนั้นได้ลบ 2 หมดเลย เป็นลำดับเลขคณิตไหม ก็เป็นลำดับเลขคณิต ทีนี้มาดูสูตรลำดับเลขคณิต เขาบอกว่าให้ an เป็นลำดับเลขคณิต จะได้ an เท่ากับ a1 บวกวงเล็บ n ลบ 1 คูณกับ d ตรงนี้คือสูตรของเขา เห็นไหม ถ้าเรารู้ a1 รู้ค่าผลต่างร่วม เราจะหาพจน์ที่เท่าไหร่ของลำดับเลขคณิตก็ได้ อย่างเช่นตัวอย่างนี้บอกว่าให้เขียน4พจน์ถัดไปของลำดับเลขคณิต -1 6 13 เห็นไหม4พจน์ถัดไปเขาให้มา3แล้วเราก็หาพจน์ที่4 5 6 และ7เพราะนั้นจากโจทย์ เมื่อกี้บอกว่าสูตรบอกว่าต้องรู้ a1 ใช่ไหมโจทย์ต้องรู้ a1 ก่อน a1 ก็คือพจน์ที่1ได้เท่าไหร่ ได้-1ต่อไปต้องไปรู้ผลต่างร่วมคือตัว d เอาตัวหลังลบตัวหน้าใช่ไหม ตัวหลังนี่แล้วกัน6เนาะ6ลบกับวงเล็บ -1ซึ่งลบกับลบเจอกันเป็นบวก6บวก1ได้7ได้ผลต่างร่วมแล้ว เรามี3พจน์หาพจน์ถัดไปคือพจน์ที่4นะ หา a4 จะไปแทนตามสูตรแล้ว a4 an เป็น4แปลว่า n ต้องเป็นเลข4นะ an เท่ากับ a1 เราก็แทน a1 เป็น-1จากของเราเนี่ย บวกวงเล็บ n ลบ1 n เป็น4ลบ1คูณกับ d d มีค่าเป็น7เห็นไหม เท่ากับ-1บวกกับ4ลบ1ได้3คูณกับ7เท่ากับ-1บวก3คูณ7ได้21ลบ1บวก21ก็จะเป็น20ต่อไปหา a5 เปลี่ยน n เป็นเลขอะไร เปลี่ยน n ตัวเนี้ยเป็นเลข5เห็นไหมที่เหลือเหมือนเดิมแล้ว ได้ a1 คือ-1บวกวงเล็บ5ลบ1คูณกับ d ก็คือ7เห็นไหมเท่ากับ-1บวก5ลบ1ได้4คูณกับ7เท่ากับ-1บวก4 7ได้28ลบ1บวก28เหลือ27หา a6 เอา a6 เท่ากับ-1บวกเมื่อกี้4 5เปลี่ยนจาก5เป็นเลขอะไร6ลบ1คูณกับ7เท่ากับ-1บวก6ลบ1ได้5คูณ7เท่ากับ-1บวก5 7ได้35ลบ1บวก35ก็เป็น34ใช่ไหม ครบยังเนาะขาด a7 อีก a7 เท่ากับ-1บวก เปลี่ยน6เป็นเลข7 7ลบ1คูณกับ7เท่ากับ-1บวก7ลบ1ได้6คูณกับ7เท่ากับ-1บวก6 7ได้42ลบ1บวก42ก็จะเป็น41เพราะฉะนั้น4พจน์ถัดไปที่เขาได้มาก็คือ20 27 34แล้วก็41 ต่อไปตัวอย่างที่2จงหาพจน์ที่40ครั้งนี้เขาไม่ได้ให้เราหา4พจน์แต่ให้หาเฉพาะพจน์ที่40ของลำดับนี้นะอ่ะ a1 ตัวที่1ได้อะไร a1 คือ1ตัวต่อไปหา d เอาตัวหลังลบตัวหน้าใช่ไหมนี่ตัวหลังลบตัวหน้า ตัวหลังลบตัวหน้าเนาะเอา5อ่ะตัวหลังลบตัวหน้าเอาอะไร เอา5ลบ1ใช่ไหมเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ4 5ลบ1ได้4เพราะฉะนั้นหา a อะไรพจน์ที่40ก็คือ a 40เท่ากับ a 1ก็คือ เดี๋ยวก่อนเขียนสูตรให้ก่อนเนาะก่อนจะหา a 40จาก an เท่ากับ a 1บวกวงเล็บ n ลบ1 d เพราะนั้น a 40เท่ากับ a 1ก็คือ1บวกวงเล็บ n ก็คือ40ลบ1คูณกับ d d ก็คือ4ใช่ไหมเท่ากับ1บวก40ลบ1เหลือ39คูณกับ4เท่ากับ1บวก ทีนี้คูณสิ4คูณ9เท่าไหร่4 9ได้36ใส่6ทด3 4คูณ32 12อีก3เป็น15นั้น1บวก156ก็เป็น157เพราะนั้นพจน์ที่40ก็จะมีค่าเท่ากับ157ต่อไปเป็นแบบฝึกหัด 3.1.2 นะ117เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยนะ ถ้าทำไปพร้อมๆกันนักเรียนก็ไม่ต้องทำเองแต่เวลาทำเนี่ยอยากให้ดูด้วยให้ดูให้เข้าใจนะ โจทย์ให้เราหา4พจน์แรกของลำดับเลขคณิต เห็นไหมแต่เขาให้ a 1กับ d มาแล้วเพราะนั้นใส่สูตรก่อน จาก an เท่ากับ a 1บวกวงเล็บ n ลบ1 d เห็นไหมหา4พจน์แรก ใช่ป่ะตอนนี้ a 1รู้แล้วอะ a 1มีค่าเป็น2แปลว่า a 1ต้องหาไหมไม่ต้องหาแล้วไปหา a 2เลยแทนค่าในสูตรนะ โอ้ย แทนค่าในสูตรเลย ได้เท่าไหร่อ่ะ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะ a 2เท่ากับแทนค่า a 1 a 1ก็เป็น2ใช่ไหม บวกวงเล็บ n ก็คือ2ลบ1คูณกับ d d ก็คือ4เห็นไหม a 1เป็น2จากสูตรเลยนะจากโจทย์เลย n ก็พจน์ที่ n พจน์ที่2 2ลบ1คูณกับ d ก็คือ4ใช่ป่ะ เท่ากับ2บวก2ลบ1ได้1คูณกับ4เท่ากับ2บวกเท่าไหร่1คูณ4ได้4 2คูณ4อ๋อ2คูณ2บวก4เป็นเท่าไหร่2บวก4เป็น6ใช่ไหม ต่อไป a 3เปลี่ยนตัวนี้นะเราเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้ตรงที่ขีดนี่ a 1คือ2บวก n ก็คือ3ลบ1คูณกับ d คือ4เท่ากับ2บวก3ลบ1ได้2คูณกับ4เท่ากับ2บวก2คูณ4เป็น8เอา2บวก8เป็น10ต่อไป a 4เท่ากับ2บวกตรงนี้เปลี่ยนเลข3เป็นเลข4พอพจน์ที่4แล้วลบ1คูณกับ d คือ4เท่ากับ2บวก4ลบ1ได้5คูณกับ4เท่ากับ2บวก5คูณ4ได้20 2บวก20เป็น22เพราะฉะนั้นสรุปว่า4พจน์แรกคืออะไรเอามาเรียง a 1คือ2ตัวที่2ได้6ตัวที่3คือ10ตัวที่4คือ22พอได้นะถ้าให้ทำเองทำได้ไหมเนี่ย ต่อไปข้อที่2เหมือนเดิม จาก an เท่ากับ a 1บวกวงเล็บ n ลบ1 d a 1 a 1ได้มาแล้วคือ3ไม่ต้องหาใช่เปล่า ไปหา a 2 a 2คืออะไร แทนค่า a 1ลงไป a 1ก็คือ3บวกวงเล็บ n ก็คือ2ลบ1คูณกับ d คือ5เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะเปลี่ยนคือตัวนี้ เห็นไหมตัวที่ขีดไว้นะเท่ากับ3บวก2ลบ1ได้1คูณกับ5เท่ากับ3บวก1คูณ5ได้5 3บวก5เป็น8 ต่อไป a 3เท่ากับ3บวกเปลี่ยนเลข2เป็นเลขอะไรแล้ว เลข3ตามพจน์เลยนะขีดไว้ใหม่ลบ1คูณกับ5เท่ากับ3บวก3ลบ1ได้2คูณกับ5เท่ากับ3บวก2คูณ5เป็น10 3บวก10ได้13 AC เท่ากับ3บวก เปลี่ยนเป็นเลขอะไรแล้ว2 3แล้วก็4ใช่ไหมลบ1คูณกับ5เท่ากับ3บวก4ลบ1เท่าไหร่4ลบ1เหลือ3คูณกับ5เท่ากับ3บวก3คูณ5ได้15 3บวก15เป็น18อ่ะเพราะฉะนั้น สรุป4พจน์แรกคือตัวแรกคือ3 8 13แล้วก็18อันเนี้ยแบบฝึกหัดมาจากหนังสือเรียนของเราเลยนะ ต่อไปข้อที่3ข้อที่3อ่ะ จากสูตรอะไร an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1 d a 1คืออะไร a 1คือลบ3ไม่ต้องทำอะไรใช่ป่ะเขาให้มาแล้ว หา a 2เท่ากับตามสูตร a 1ก็แทนด้วยลบ3บวก n ก็คือเลข2ลบ1คูณกับ d คือ3นี่คือตัวที่จะต้องเปลี่ยน ตัวไหนเปลี่ยนครูจะติ๊กให้ตลอดเลยนะ เท่ากับลบ3บวก2ลบ1ได้1คูณกับ3เท่ากับลบ3บวก1คูณ3ได้3ใช่ไหมลบ3บวก3ได้0พจน์ที่2เป็น0ต่อไปพจน์ที่3 a 3เท่ากับลบ3บวกเปลี่ยนเลข2เป็นเลข3ลบด้วย1คูณกับ3เท่ากับ เห็นไหมอันนี้คือเราแทนตามสูตรอะทุกอย่างมันจะเหมือนเดิมมันจะเปลี่ยนเฉพาะค่าของ n ละ เท่ากับลบ3บวก3ลบ1ได้2คูณกับ3เท่ากับลบ3บวก2 3 6ลบ3บวก6เหลือ3เห็นไหมแสดงว่าช่วงห่างครั้งละเท่าไหร่เนี่ยครั้งละ3มันนั้นจริงๆถ้าเราไม่แทนค่าสูตรเราสามารถนับก็นับได้นะ ต่อไป AC เท่ากับลบ3บวกเปลี่ยนเลข3เป็นเลข4ลบ1คูณกับ3ใช่ไหมเท่ากับลบ3บวก4ลบ1ได้3คูณ3เท่ากับลบ3บวก3 3ได้9ลบ3บวก9ก็จะเป็น6อ่ะสรุป 4พจน์แรกคือตัวแรกคือ -3 0 3แล้วก็6อ่ะ ข้อสุดท้ายของวันนี้ ข้อสุดท้ายของวันนี้นะ อ่ะ จาก an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1 d อ่ะ a 1มีค่าเท่าไหร่ a 1ได้-4หา a 2แทนสูตร an เท่ากับ a 1 a 1ก็คือ-4บวกวงเล็บ n ก็คือ2ลบ1ใช่ไหมคูณกับ d d คือ2เท่ากับ-4บวก2ลบ1ได้1คูณกับ2เท่ากับ-4บวก2 1 2 -4บวก2ก็ได้-2หา a 3เปลี่ยนตัวนี้ลืมขีดไว้-4บวก n เป็น3แล้ว3ลบ1คูณกับ2เท่ากับ-4บวก3ลบ1ได้2คูณกับ2เท่ากับ-4บวก2 2ได้4ซึ่ง-4บวก4ได้0แสดงว่าอันนี้ห่างครั้งละเท่าไหร่ห่างครั้งละ2ใช่ป่ะ ตัวสุดท้าย AC -4บวกเปลี่ยนจาก3ไปเลข4ลบ1คูณกับ2เท่ากับ-4บวก4ลบ1ได้3คูณกับ2เท่ากับ-4บวก3 2ได้6 -4บวก6เป็น2สรุป4พจน์แรกคืออะไร คือ-4 -2 0แล้วก็2อ่ะ จดงานให้เสร็จนะวันนี้ ไม่มีแบบฝึกหัดเพิ่มเติมแล้ว